สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
อาจารย์คนโคราชเนาะค่ะ จะมาเพื่อนบ้านเนาะค่ะเพื่อนบ้านแนวทางรัฐบาลมื้อนี้เป็นจังไดคะอาจารย์ แนวทาง
อันไหนครับ
แนวทางรัฐบาลค่ะอาจารย์
รัฐบาลไทยงวดนี้ไว้วันคักอยู่ได้ล่ะ
บ่โอ้ยเนาะ มาคักอืม
งวดนี้วันคักอืม มันหันมันผิดพลาดมันเบิ่นเลขมันเบิ่นเลขเบิ่นเข้ามาแบบบ่บ่ขนาดเตือว่าที่เลขเบิ่นจะเข้าสองงวดซ้อนเลย
โอ้อาจารย์มันก็
ปาด เรียก
ทุกทุกเซียน
ห้าน้อยเลยตรงนี้ เลย
ทุกเซียนทุกอาจารย์ก็โอ้ ข้อพับหมดนั่นล่ะสิว่าแล้วก็ได้
หลุดแล้วนะหลุดแล้วนะงวดที่แล้ว เยอะ
เนาะ
งวดที่แล้วเขาให้หกสี่ศูนย์มันออกหกไอ้ศูนย์หกสี่ไอ้ศูนย์สี่สี่มาละ
แม่นค่ะอาจารย์ เดี๋ยวเด้อของ
มัน
ของน่าเสียดายอยู่ เสียดายอยู่เนาะค่ะเด็กเดี๋ยวเอาของเก่าไอ้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งนำแหน่ลางคนก็ว่าขอดูของเก่าด้วยแอดโชว์ให้ดูหน่อย เข้าบ่เข้าก็เฮ็ดให้เบิ่งแหน่เพิ่นว่าเพิ่นอยากเบิ่งเปรียบเทียบกันว่าซั่นเพิ่นสิไปแนวใดก็บ่รู้หรือว่าวิ่งบ่หรือจั่งใดก็บ่จัก เลขวิ่งนำบ่ นี่เด้อค่ะของเก่าของอาจารย์โชว์ให้เบิ่งเนาะ หนึ่งพฤศจิกายนจันทร์เซียนโคราชเนาะ วิ่งหกกับห้าเนาะ ออกอิหยังก็คือศูนย์สี่สี่กับสามสองอ๋อบ่เป็นหยังดอกอันนั้น งวดว่างหัน นี่เด้เลขจับอีหยังนี่มีห้ากับแปด ห้าสอง อาจารย์ให้ล่างห้าสองกับแปดสองนะคะ
จริง นะจริงๆแล้วมันจะลงคลิปคลิปที่สองมันจะเข่าอยู่นะสองสามเพราะว่าสองสามบัดที่นี่ โค้งสุดท้ายโค้งสุดท้ายนี่ บ่มักสรุปเลยว่ามักสองสามก็เลยตัดออกเลย
โอ้
มันเป็น หาหาแทนหาแปดแทน เอาเป็นอย่างคือเป็นจังซั่นนั่นเด้
แต่ว่าหลัก
มันจะเบิ่ง
หลักหน่วยของอาจารย์ก็มีสองอยู่เด้อล่างเนาะ ห้าสองแปดสองสิไหม
อืม
นี่
อันละผมตัดออกสามนะตัดสามออกสามกับแปดมันตัวเดียวกันมันนี่มันแปดมางามกว่า ก็เลยเอาเป็นแปดซะ
คันแม่นสามสอง
จริงๆผมเด่นแต่เด่นหาสองเด่นหาสองในคลิปชุดเต็มอ่ะชุดเต็มเนี่ยมันจะเป็นมันจะมีอ่า สองสาม ตัดสองสามออกเอาไว้ห้าสองห้าแปด ห้าอย่างแปดสองแปดสามแทนเสีย
จ้ะ
มันก็เลยหลุดไปซะ เสียดายอยู่
เอาลืมใส่เซียน อาจารย์เซียนโคราชเป็นเขียนอาจารย์โคราชซื่อๆได้บ่อาจารย์
ได้ครับได้ครับ
เอาเอาพอเขียนบ่บ่ครบก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะคลิปหน้ายังเขียนเต็มเพราะว่าอันนี้พอดีบัดนี้ก็จะไป เดินเดินหน้าแล้วค่ะบัดนี้ สิเดินหน้าไปวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดเนาะค่ะแนวทางรัฐบาลไทย เอาอาจารย์บนวิ่งหยังค่ะอาจารย์
บนวิ่งเจ็ดกับสี่
เนาะค่ะ บนเนาะค่ะ วิ่งมีเจ็ดเนาะค่ะกับสี่ค่ะ
กับสี่เน้นที่จริงๆแล้วเจ็ดกับสี่นี่คิดว่าน่าจะมาน้ำกันพร้อมกันละคันบ่สั่นก็มามาบนน้ำกันนี่แหละจะว่าสิมากอดคู่กอดคอกันมาหรือว่าจะเป็นหลักร้อยตัวหลักหน่วยตัวไปประมาณนั้น
อืม ค่ะ
อืม
ก็เลยนะ
เจ็ดกับสี่เน้นที่เจ็ด
น้ำหนักน้ำหนักไปที่เจ็ดบ่ค่ะ
ทั้งสองตัวแหละครับทั้งเจ็ดทั้งสี่น่ะ
เอาเน้นทั้งสองตัวแล้วค่ะเอา บัดนี้
มันเป็นคู่ทางสองตัวเป็นคู่ทาง
อืม คู่ทาง
เป็นคู่ทางนะ
จ้ะ
ครับจับคู่อ่าจับคู่สี่หก
จับคู่สี่หกค่ะ
สี่เจ็ด
สี่เจ็ดค่ะ
สี่แปด
สี่แปดค่ะ
สี่เก้า
สี่เก้าค่ะ สี่คู่ บอกค่ะอาจารย์
สี่คูณสี่หกกับสี่เจ็ด
ตัวเน้นบอกค่ะ
แม่น
ขออนุญาตขีด เส้นแดงก่อนนะคะสี่หกตัวเน้นคือสี่หกกับสี่เจ็ดเนาะค่ะ
นะหกสี่เจ็ด
อ่ะ ค่ะ
กากบาท ตรงที่สี่เจ็ดนะ มันหนักไปที่สี่เจ็ด
หนักหนักหนักคือสี่เจ็ดเนาะค่ะ
ครับจริงๆแล้วเจ็ดเนี่ยผมให้เป็นหลักร้อยเด้
ค่ะ
แต่ว่า หามันลงมาข้างล่างไอ้หามันลงมาไอ้หลัก หลักหน่วย
ค่ะ
เจ็ดสี่เจ็ดจังซี่
อันนี้ก็สี่คู่เนาะค่ะ
อืม
บัดนี้อันใดอาจารย์ล่างบ่หรืออันใดต่อ
อ่าล่างล่างก็ได้
ล่าง
ล่างก้อนก็ได้
ล่างวิ่ง
แปด แปดตัวเดียว
ล่าง วิ่งแปดเม็ดเดียวแล้วค่ะ
ครับ
จ้ะ จับคู่ค่ะอาจารย์
จริงๆแล้วมันแปดกับเก้านั่นแหละแต่ว่าตัดเก้าออกเก้ามันตัดติดดับพอดี
อืม
มาคู่กันแปดกับเก้านี่มาตัวใดตัวหนึ่งแต่ว่าผมบ่มักเก้าแล้วมันติดดับเลยตัดออกเหลือแต่ฉะนั้นเหลือแต่แปดตัวเดียว
ค่ะ
อืม แล้วก็จับคู่ได้ เจาะได้แปดหนึ่ง
จักหางอาจารย์สี่หางคือกันบ่
สี่หาง
ค่ะแปดหนึ่งค่ะ
แปดหนึ่งแปดสอง
แปดสองค่ะ
สาม
แปดสามบ่ค่ะ
ครับ
แปดสามค่ะ
แล้วก็แปด
แล้วก็แปดยังก็
แปดสี่
แปดสี่ค่ะ
เด่นที่แปดหนึ่งกับแปดสามสองตัวนี้ จัดเต็ม
เด่นที่แปดหนึ่งกับแปดสามแล้วค่ะ
ครับ
จัดเต็ม ล่างวิ่งแปดเม็ดเดียว
เป็น
นะคะ แล้วก็ลักร้อยค่ะอาจารย์
หลักร้อย ห้าเจ็ด
ลักร้อยแล้วค่ะ
รอบ อ่ารอบที่แล้วมันเป็น มันเข่าเป็นเลขคู่เนาะ
จ้ะ
ผมให้ แล้วมันเลขคู่จับว่าถือดันไปออกสองเสยเอ้ยดันไปออกศูนย์เสยเห็นไหม
<laughs> เนาะคำว่าเป็นอย่างค่ะอาจารย์
มันเป็นเลขคู่เลขคู่งวดที่แล้วงวดนี้เป็นเลขคี วันนี้ที่
อืม มีตัวใดแน่ค่ะอาจารย์
ห้าเจ็ดเก้า
มีห้า นะคะมีเจ็ด นะคะมีเก้าเนาะค่ะ นี่หลักร้อยเนาะค่ะ
แล้วก็เน้นที่เจ็ดกับเก้า
เน้นที่เจ็ดกับเก้าเนาะค่ะ
เนี่ย
หลักร้อย
หนักๆก็คือเจ็ดละ
หนักๆก็คือเจ็ดเพราะว่าอาจารย์ ขีดเออข้างบนเจ็ดเนาะค่ะอันเอาเน้นหนักคือเจ็ดเด้อค่ะ หนักๆคือเจ็ดขีดเส้นใต้ให้เลยหลักร้อยเนาะค่ะ คันได้หลัก
สามตัว
จ้ะ สามตัวมีอะไรบ้างอาจารย์
ตัว เจ็ดสี่หก
สามตัวกี่หางกับอาจารย์มีจักหาง
สี่หาง
สี่หางคือกันเนาะจะได้กะหนากระถึกดาดถึก อ่าเจ็ดสี่หกเนาะค่ะ
เจ็ดสี่หกเจ็ดสี่เก้า
เจ็ดสี่หก เจ็ดสี่เก้าค่ะ
เก้าสี่เจ็ด
เก้าสี่เจ็ดค่ะ
แล้วก็เก้าสี่
ฮะ
เก้าสี่หก
เก้าสี่หกเนาะค่ะ เก้าสี่หกเนาะค่ะเอา สามตัว
เลข
ค่ะ
คู่หนึ่งที่มาก็คือสี่ศูนย์เด้อมาก็คือสี่ศูนย์นี่ก็เลย
มักอยู่สี่ศูนย์บนหรือล่างจัน
บนบน
อ่ะขออนุญาต
กันไว้นะสี่ศูนย์เนี่ยกันไว้ตัวกันกันสี่ศูนย์เนี่ยมักอยู่
ขออนุญาตสี่ศูนย์นะคะ นี่ค่ะ
นั่นแหละครับนี่แหละเลข คิดว่านี่คือสิวภาพ
เลขในดวงใจจันคือสี่ศูนย์เนาะชอบเนาะ จันสามตัวเน้นตัวใดก่อนลืมแล้วว่างั้น
กันมันซื้อได้สี่ศูนย์มันมันมักเริ่มมักสี่เจ็ดคนเด้อสี่เจ็ดกับสี่หกคนเด้อมัก
จ้า
อันสี่ศูนย์อีกเลขกันเลยซื้อยามันหลอย
ค่ะตัวกันสี่ศูนย์เนาะ
เออยามันหลอยออก
งวดว่างั้นบุ้ยคือเจ้าซื้อหลายดิสี่ศูนย์ไหม
แม่นวะ
จ้า วันนี้อันสามตัวเน้นตัวใดก็ค่ะอาจารย์ลืมว่ากัน
เจ็ดสี่เก้ากับเก้าสี่เจ็ดเลขตัวนี้ไปกลับ
เจ็ด
นี่แหละตัวมักที่สุด
เจ็ดสี่เก้ากับเก้าสี่เจ็ดตัวเน้นเนาะอาจารย์เนาะจ้ะ
นะครับมักเลขสามตัวนี้
จ้ะ เลขชอบเอา ให้ เอฟ ซี เบิ่ง เด้อ เอฟ ซี แนวทางของอาจารย์เซียนโคราชเนาะค่ะ เผลอบ่ได้นี่
เก้าเก้าสี่เจ็ดเนี่ยเอ่อหกกับ
เผลอบ่ได้นี่นี่เผลอออกนี่เลขอาจารย์นี่ <laughs> จันโคราชเนาะค่ะ นี่ค่ะขออนุญาตทวนตัวเลขให้ เอฟ ซี ก่อนเด้อค่ะอาจารย์คันบ่ถือก็แย่งเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
อ่า
อาจารย์โคราชอาจารย์เซียนโคราชสิบหกพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเนาะค่ะบนวิ่งเจ็ดกับสี่เนาะค่ะ เจ็ดกับสี่น้ำหนักเท่ากันเนาะค่ะอาจจะเป็นทางขาอาจารย์ว่า บัดนี้สองตัวจับคู่ให้สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้าแล้วก็กันที่สี่ศูนย์เนาะค่ะอาจารย์กันสี่ศูนย์เด้อตัวนี้ แล้วก็เลขที่เน้นให้ก็คือมีสี่หกแล้วก็เน้นมากๆก็คือสี่เจ็ดเนาะค่ะนี่ ต่อไปล่างค่ะล่างวิ่งแปดเม็ดเดียว สองตัวมีแปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่เนาะค่ะเน้นที่แปดหนึ่งกับแปดสามเนาะค่ะ ส่วนหลักร้อยค่ะหลักร้อยมีห้ามีเจ็ดมีเก้าอาจารย์เน้นที่เจ็ดเนาะค่ะ
อืม
แล้วก็สามตัว มีเจ็ดสี่หก เจ็ดสี่เก้า เก้าสี่เจ็ด เก้าสี่หก เน้นที่เจ็ดสี่เก้าแล้วก็เก้าสี่เจ็ดเนาะค่ะเน้นสองชุด เลขอาจารย์เคยเข้าสามตัวแล้ว มาหลายรอบแล้วเลขอาจารย์กันไหน
เอ่อรู้สึกว่าปีนี้ของมาสามรอบมั้ง
ค่ะ สามตัว
สามตัวเข้าสามสามรอบเข้าตรงตรงรอบหนึ่งแล้วก็เข้าตัวโต๊ดสองรอบ
ค่ะอาจารย์ อันนี้ก็จะปลายปีเนาะ พฤศจิกาแล้วเดือนหน้ากับท่านว่าก็จะเป็นปีใหม่อะเนาะอาจารย์เนาะ
เข้าอีกปีหนึ่งแล้วเนาะ
<laughs> เท่าอีกปีนึงแล้วท่าน <laughs> ผู้ใดอยากเข้ากลุ่มเนาะค่ะเข้ากลุ่มเพื่อนบ้านแนวทางเพื่อนบ้านก็อาจารย์ก็บอกได้เด้อ เนาะค่ะ มี ไอ ดี ไลน์ให้เนาะอาจารย์เนาะโทรมาหาแอดก็ได้ค่ะใครอยากได้
ครับ
ไอ ดี ไลน์ของอาจารย์เนาะ เข้า ไอ ดี ไลน์เลยเนาะอาจารย์เนาะ
ลงไหนก็ได้ลงลงให้ ไอ ดี ไลน์เพิ่นเบิ่งก็ได้ให้ เอฟ ซี เบิ่งก็ได้
ไอ ดี ไลน์หยังอาจารย์บอก สละ
อ้าวมันส่งไปให้ที่ไหนนั่นบ่
แม่นอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวลงท้ายคลิปให้เพิ่นอยู่แต่ว่าเว้าเลยก็ได้เนาะ
ไอ ดี ไลน์อนุวัฒน์สองเจ็ดหนึ่งเป็นภาษาอังกฤษ A N U
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงอย่าเพิ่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 งเดี๋ยวเดี๋ยว
W T
เขียนก่อน ไอ ดี ยังก่อนอาจารย์ A อะไรนะ
A N U
A อนุอนุ
N
N A U โอ้ A A N เนาะ
A N U
จ้ะ
อนุวัต V
V
W A T
W หรือ หรือ V วัดอ่ะ
W W W
V W A T จ้ะ
สองเจ็ดหนึ่ง
สองเจ็ดหนึ่งเนาะค่ะใครอยากเข้ากลุ่มกับอาจารย์เนาะค่ะเพื่อนบ้านแนวทางเนาะค่ะนี่เด้อ ไอ ดี ไลน์ อนุวัฒน์ภาษาอังกฤษ A N U W A T นะคะสองเจ็ดหนึ่งนะคะสองเจ็ดหนึ่งนี่ไม่ได้บอกเลขนี่ค่ะเป็นอันนั้นเป็น
ครับ
ไอ ดี ไลน์เด้อค่ะเด้อนี่ค่ะนะคะให้เบอร์โทรเพิ่นบ่อาจารย์หรือจั่งใด
บ่ครับบ่ให้บ่ให้เพราะว่ามันบ่ค่อยนั่นปานใด
เนาะเอาซะนะก็ตามนี้เอาอาจารย์อวยพรให้ เอฟ ซี นะค่ะอาจารย์บัดนี้
อ้าวใกล้ปีใหม่แล้วเด้อพี่พี่น้อง เอฟ ซี ก็จังไดก็ไอ้นั่นโชคสิมาปีใหม่นี่สามตัวสองตัวระวังรถครับระวังดีๆวันนี้สามตัววันนี้อาจจะแตกเด้อหาเงินไว้เก็บไว้เที่ยวปีใหม่อ่าก็ขอให้ทุกคนโชคหมานร่ำรวยถูกหวยนำกันด้วยเนาะ
<laughs> ค่ะอาจารย์ค่ะอืม
แต่ใครอยากไปเที่ยวเพื่อนบ้านจะไปเที่ยวประเทศเพื่อนบ้านก็ไลน์ add ไลน์เข้ามาครับ
จ้ะตาม ไอ ดี ไลน์ตามนี้ค่ะนี่ค่ะ
นะครับครับ
แอดแคปไว้เบิ่งนะคะ เอฟ ซี แคปเลยนะคะเอาไว้พิจารณาเบิ่งค่ะเลขที่ตรงใจเนาะอาจารย์เนาะตรงใจตัวไหนอัดเลยจังซี่แหมหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเนาะค่ะ
เอ็น สาม เอ็น สาม เด้อสนับสนุน เอ็น สาม เด้อ
<laughs> ค่ะเอาค่ะอาจารย์ขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์สำหรับแนวทางฝาก เอฟ ซี แฟนช่องของโจพารวยค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
ดีครับสวัสดีครับ
ค่ะก็ตามนี้แล้วค่ะแนวทางของอาจารย์เซียนโคราชเนาะค่ะค่ะแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์ทางช่องเนาะค่ะเสนอเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดค่ะเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะเป็นแนวทางเด้อค่ะ เอฟ ซี เด้อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะเป็นกำลังใจกับทางช่องโจพารวยน้ำแดงแล้วค่ะก็กดติดตามไว้เด้อค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆเด็ดๆจากทางช่องทางรายการเนาะค่ะขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่กดไลค์กดแชร์ให้เนาะค่ะวันนี้หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยใบไหนให้เป็นรางวัลที่หนึ่งเนาะค่ะให้มีโชคมีลาภมีหมานเฮงเฮงปังปังรวยรวยเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้แอดขอตัวก่อนเนาะค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ